มาละเฮ่งเจีย2ตัว
มีใครไอ้กลัว
<laughs> แรงงานกูมาแล้ว ขึ้นรถขึ้นรถ เดี๋ยวพาไปชมฟาร์ม
ไอ้กลัว
โก้
อะไร
เดี๋ยวพาไปดูนี่บ้านกูเพิ่งสร้างใหม่แล้ว แล้วก็ไอ้นี่ด้วยเครื่องทำไส้กรอก ลูกจ้างบ้านหลังนี้เลยครับทุกคนครับนู่นนู่นนู่นขึ้นบ้านนายจ้างเลย <laughs> เอ้ย นี่นอนโซน
อาจารย์แดง
<laughs> แล้วมันยืนจ้องดูดิ ข้างนอกกูข้างนอก
ไม่ได้
ที่นี่มีคนนอนได้แค่2คนเข้าใจไหม
แน่ใจแน่ใจลุกไม่ลุกลุกไม่ลุก
พวกมึงนอนกันไปเลยกูนอนข้างนอกก็ได้
ไอ้นายจ้างนอนล้อไก่
<laughs> กูจะใช้งานแรงงานขั้นต่ำเลยแหละประเดี๋ยวนี่
มันต้องทำอะไรบ้างในวันนึง
มันต้องล่าสัตว์แล้วก็หาเงินเงินสำคัญที่สุดในการเอาไปใช้จ่ายนั่นน่ะกูล่าสัตว์ได้ตัวแล้วแล้วมันสามารถแล่เนื้อ
เอา
กด E แล้วก็กูเพิ่งซื้อไอ้นี่มาด้วยมันเป็นกระติกใส่เนื้อ ซึ่งมันจะสามารถใส่เนื้อได้12ชิ้นขนเนื้อได้ง่าย
กระติกใส่เนื้ออยู่ไหน
อยู่นี่ นี่เดี๋ยวแบกไป เนี่ยกระติกใส่เนื้อ เนี่ยอะ กดเอาเนื้อใส่ไป กด E ใส่ไปเลย
อ๋อ
แล้วมันมีการทำชีสด้วยนะทำชีสทำไส้กรอกอะไรเงี้ยทำไส้กรอก
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวกู
แต่อุตสาหกรรมเลย
ใช่เดี๋ยวกูพามาดูการทำไส้กรอก พวกมึงทุกคนต้องช่วยกูมาฟาร์มกูแล้ว ต้องทำนี่เดี๋ยวกูจะสอนแล้วกันบิทโก้มาด้วยก็ได้โก้โก้เข้ามาในบ้านนี่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน มึงอย่าไปเปิดเล้าหมูอีกนะขี้เกียจจับกลับ กูเหนื่อย
อาจารย์แดงเขาว่าอาจารย์แดง
นี่คือกระติกที่มันมีเนื้อหมูนั่นน่ะจะสอนนะอันนี้ก็คือให้เรากด E ใช่ไหม เบสนี่ดูแล้วก็กด E ตรงที่เครื่องเนี่ยตรงเครื่องปั่นเนี่ยเครื่องปั่นใช่ไหมแล้วก็มันจะขึ้น
อืม
E ให้กด use แล้วเราหมุนนะเนื้อมันจะออกมาใส่หม้อ
อ๋อเนื้อบดเนี่ย
เนื้อบดพอครบ 100% ปุ๊บนี่เราจะได้มาเป็นหมูในหม้อแล้วก็หยิบมาทั้งหม้อมันจะได้แม่มันจะเป็นหมูในหม้อแล้วก็กด E ตรงที่เครื่องทำไส้กรอก ปุ๊บ เสร็จแล้วก็วางหม้อแล้วก็ปั่นไอ้เครื่องไส้กรอกเว็บมึงกด E ดูดิ ที่เครื่องปั่นอ่ะปั่นไส้กรอก
แล้วมันใช้ไง
นั่นแหละแล้วก็หมุนหมุนนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยว
อ๋อหมุนใช้เมาส์โหลดเองเหรอ
ใช่ อ้าว มันไม่ออกมาเหรอ อ๋อนี่ไงมันออกมาแล้ว
นี่ไง
แล้วก็ไอเนี้ยมันเป็นแบบสดๆอยู่เราต้องเอาไปตากแห้งเนี่ยตากแห้งเนื้อตรงเนี้ย ไอโก้มันขโมยของไว้นั่นวางเครื่องลองก็
อ้าวมันวางไว้เต็มแล้วนี่
ต้องเอาอันที่ครบ 100% อ่ะเอาออกมาเพราะว่ามันทำเสร็จแล้วมันจะมี 100% อยู่ก็คืออันสี สดๆอ่ะอันเนี้ย อันนี้คือเนื้อ
นายจ้างออกไปได้ไหมเดินออกไม่ได้
เนี่ยเสร็จแล้ว
เออนั่นแหละ อ๋อ
เย่
ไม่จริงว่ะแล้วไอ้อันเนี้ยไว้ไหน
แล้วก็อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมก็เอาไว้ในเนี่ยซาลามี่ เป็น pork meatball กับนั่นน่ะ
อ๋อมีดบอล สิบอันใช่ไหม
ใช่เอาไปใส่เลย
โอเค
เนี่ยโก้เนื้อ ลองหยิบไปดูดิเอาไปใส่ไว้ในเนี่ยใส่ในเครื่องปั่นเนี่ยเครื่องปั่นชิ้นแรกก่อนไอ้เครื่องปั่นชิ้นเนี่ย
ใส่กด E ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ใส่อันนี้นั่นแหละ แล้วก็กด E อีกทีหนึ่งปั่นแต่ว่าต้องวางหม้อให้ตรงกับสีเขียวก่อนนะ นั่นแหละปั่นไป มันก็ควงได้นี่ นั่นแหละ ดีมากแล้วก็ให้กด pick up นะอย่ากด E ที่หม้อนะเพราะถ้ากด E ที่หม้อมันจะกลายเป็น meatball ต้องกด pick up หยิบมาทั้งหม้อ กดคลิกเมาส์ซ้ายที่หม้อเลย อย่ากด E นะก็คืออย่า take product เพราะถ้ากด take มันจะกลายเป็น meatball กดคลิกซ้ายก็คลิกซ้ายที่หม้อหยิบมาทั้งหม้อนั่นแหละแล้วก็เอามาใส่ที่เครื่องเนี่ยเครื่องทำไส้กรอกอีกทีหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เนี่ยกูยังมีเงินทุนยังไม่เยอะมากพอที่จะซื้อเครื่องทำหรือว่าเครื่องบดเนื้อเนี่ยเป็นแบบอัตโนมัติกด
กด E เหรอ
E นั่นแหละก็คือใส่แล้วก็เอาหม้อไปวางตรงที่สีเขียวๆเหมือนเดิมแล้วก็กด E ตรงเนี่ยเครื่องทำไส้กรอกแล้วก็ปั่นปั่นเลย เย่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  ใช่ <laughs> ทำเป็นกันแล้วดิ แรงงานทาส2คนแล้วก็มันจะมีนั่นแหละกด M ดูตรงที่เห็นร้านไหมร้านเบสเบอร์เกอร์เดี๋ยวใจเย็นโก้ใจเย็นใจเย็น
ไอโก้อย่า
ไอ้โก้ยาโก้แล้วก็นั่นแหละเบสมึงเห็นไหมกด
อย่า
M ดูตรงที่เบสเบอร์เกอร์อันนั้นก็คือร้านขายเนื้อซึ่งในทุกๆวันเนี่ยมันจะมีบอกว่าวันนั้นเนี่ยก็คือมันจะมีของอะไรที่ขายได้ราคาแพงก็คืออาจจะเป็นไส้กรอกอาจจะเป็นชีสอาจจะเป็นเนื้อ meatball เป็นเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัว วันนี้เราจะขับไปดูกันว่าเนื้ออะไรราคาแพงซึ่งจะเป็นเนื้อไส้กรอกเนี่ยกูบอกแล้วว่าเราจะรวยกันมากเลยตอนนี้เพราะว่ากูทำไส้กรอกทิ้งเอาไว้เยอะมากรอขายอยู่
อืม อืม
ขึ้นรถมาเลยโก้
ไอ้ที่วางเป็นซองๆไว้ตรงไอ้บัตร
อ๋อไอ้ซองนั่นน่ะก็คือเป็นที่ทำชีสกับนมมันต้องใส่ไว้ในหม้อแล้วก็ปรุงอ่ะเนี่ยทำตรงเนี้ยแต่ว่ากูยังไม่มีนมวัวปัญหาคือต้องมีนมวัวก็คือต้องซื้อวัวมาเลี้ยงก่อน และปัญหาอีกก็คือไม่มีตังค์
ซื้อวัวไหม
รอตังค์อยู่ ไป
ขึ้นแล้วละ
ขึ้นรถเลยดีมากโก้ดีมากเกาะรถไป <laughs> นั่งกันดีๆไม่เป็นใช่ไหม รับลมไป เย่เย่เย่ ดีมากเพื่อนๆ เราจะพาไปดูกันว่าวันนี้เนื้ออะไรราคาขึ้น
ไอ้เหี้ยนั่งรถแบบโคตรฝืนเลย
<laughs> ระวังตกรถนะพี่ซิ่งซะด้วย
ไอ้รถมันโคตรเร็วอะ
โอ้ย โอ้ยสะกิดสะกิดแล้วก็กูซื้อรถทิ้งเอาไว้อีกคันนี่หว่านี่ไง ใครสนใจเอาไปเง้นๆไหมในคันเนี้ย มีอยู่คันเดียวเบสที่มันขับได้ก็คือคันนั้นแหละ
อ๋อ
ของไอ้กัว
อันนี้คือที่ไหนอะ
แล้ว ข้างในมันเป็นโรงขายรถ
อ๋อโชว์รูม
โชว์รูม นี่เดี๋ยวไปเบอร์เกอร์ก่อนอยู่ร้านข้างๆเนี่ย ข้างๆเบอร์เกอร์
ถ้าถึงตอนไหน
เราจะพามาดูก่อนว่าไอ้ร้านนี่นี่วันนี้มันขายอะไรกันนั่นแหละวิ่งมาเลยเบส
ไปคือแล้ว
ฮะ
แต่งรถตรงนี้แต่งรถเหรอ
ใช่ที่แต่งรถเปลี่ยนสีรถอัปเกรดรถอะไรอย่างงี้
มันดูตรงไหนวะ
ด้านหลังเลยอยู่ด้านหลังด้านหลัง
เนี่ย อ๋อ
เฮ้ย ไส้กรอกหมูมันขายอยู่แต่ว่าราคา 1.6 เอง
ชีส
นั่นแหละชีส
ไส้กรอกหมูอันที่สองเนื้อวัว
แล้วก็บีฟ
ราคาคูณ1.6
พวกมันจะมีคูณสูงสุดเนี่ยที่กูเจอนะก็คือคูณ2อ่ะที่เจอสูงสุดคูณ2แต่อันนี้มัน 1.6 เองอ่ะ
อืมเฮ้ยกวางกวาง
เอาเลยยิงมันยิงมันกดแท็บอ่ะแล้วก็เปลี่ยนเป็นปืน
มีปืนด้วยเหรอเอ้า
นี่
กูมีปืนได้ตอนไหน
มันรวมกันของส่วนรวมลืม reload เฮ้อ พี่สอยมาแล้ว ช้าไป
นายจ้างกูของจริงจัด
น้องช้าไปหรือพักกติกมาขนเนื้อ แบกขึ้นรถไปก็ได้
เอามาก็ได้เดี๋ยวกูฟ้องให้
นั่นแหละแล่เลยเบสแล่เลย แล่เนื้อกด E ค้างอ่ะ เย้
มันเก็บปืนยังไงนะ
กดแท็บแล้วก็เปลี่ยนเป็นมือนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วก็แล่
อ้าว
เยี่ยม เฮ้ยทำงานเป็นกันแล้วนี่พวกนาย
ตารถ
วันนี้ไส้กรอกมันขายได้ 1.6% กูยอมขายก็ได้เพราะว่าวันนี้เราต้องการตังค์ เอาไปทำอย่างอื่นหน่อยนั่นแหละขับเลยแน่มาร์กเอาไว้แล้ว จุด <laughs> ไม่
ไปไหนนะ
ไปฟาร์มกลับเราจะไปขนไส้กรอกเอามาขายกันวันนี้เนี่ยมันขายได้ 1.6 เท่า ซึ่งมันก็ถือว่าดีแล้วแหละเพราะว่าไส้กรอกหมูนี่กูหาวันขายอยู่ก็คือวันนี้แหละที่มันเลือกที่จะสามารถขายไส้กรอกหมูได้ วันนี้แหละที่กูรอมันนานคือถ้ากูขายปุ๊บนี่กูรวยเลย นั่นแหละ
เอ้ยตรงนี้ตรงไหนวะหน้าบ้านเหรอเอ้ยหรือหลังบ้านอ๋อหลังบ้าน
นะ หลังบ้านข้างหน้าบ้านเนี่ยขับเลี้ยวขวาไปเลย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เอาหน้าบ้านเลย
สุดติงส่วนเนื้อทิ้งไว้ก่อนก็ได้ตรงนี้มันยังไม่ขายก่อน ขนกระติกเวทกระติกที่มันเป็นไส้กรอกอ่ะตอนนี้ไส้กรอกสิอย่างนี้ 100%
มันเขียนว่าซอสเซจอะอันไหนแล้วนะมีทบอลพอร์ก
เนี่ย เบสลองทำไส้กรอกดูไหมทำไส้กรอก
ได้
ลองเอาไปใส่ไว้ในนั้น ใส่ไว้ในเครื่องนี้ก่อนแล้วก็กดปั่นหมุนหมุน หมุนนั่นแหละ ปึ๊บ เสร็จ แล้วก็ ไปครบ 100% อ่ะนั่นแหละแล้วก็ แล้วก็มาใส่ตรงเครื่องเนี่ยตรงทำไส้กรอกนั่นแหละแล้วก็เอาหม้อวางไว้ตรงจุดเขียวๆ <laughs> อย่าเพิ่งเทสิเพื่อน นั่นแหละแล้วก็ปั่น
ผม
ไส้กรอก
ขอโทษเจ้านายผมขอโทษ
ดีมาก การฝึกงานวันแรกก็ปวดเฮดหน่อยนะ
มันออก
โอเคเสร็จแล้วหัวหน้าเสร็จแล้วเจ้านาย
ยังไม่เสร็จอ๋อนี่ไงเสร็จแล้วแล้วก็เอาไว้เนี่ยไปตากแล้วก็เอาหม้อมาวางไว้ตรงจุดเขียวๆก่อนด้วย แล้วก็เอาไปตากแห้ง
ไปรถมันบั๊กว่ะ
สันนะ
อ๋อ
มึงอีกแล้วอ่ะกู มึงอีกแล้ว ทำรถกูพังอีกแล้วกูกี่คันแล้วฮะ
อืมไม่คือแบบกูกดไปเดินหน้าแล้วมันถอยหลังให้ What the fuck
อันนี้กูว่าบั๊กอีกแล้วแหละ นั่นแหละ เบส
What the fuck ถอยหลังอ๋อมันเป็นเกียร์ถอยหลังสงสัยใช่ปะ
อ๋อชิบหายการช่าง ฟาร์มวิบัติ
งงว่ะ ฟาร์มวิบัติจริง
ฟาร์มวิบัติแล้วตอนนี้ ไส้กรอกนี่เอาไปขายเลยแล้วเดี๋ยวเราจะมีเงินแน่เบสมันกด ESC แล้วมันจะมีเงินขึ้นด้านบนมุมขวามันจะเป็นเงินรวมไงเงินรวมกระสุนปืนรวมหมดเลย กับหัวห้อง
อืม
เงินตอนนี้มีอยู่ 62 บาท
ESC เหรอ อ๋อ 62ดอล อ๋อ
ดอน โคตรจนไส้กรอกมีตั้ง4กระปุกเนี่ย ขายหมดนี้ก็รวยเลย นั่นแหละทำต่อไปแต่ว่าถ้าเกิดมึงหยิบมาจากหม้อเลยมันจะกลายเป็นมีทบอล มันจะไม่ใช่ไส้กรอกนั่นแหละ
ขอโทษหัวหน้า
ถือว่าฝึกงานถ้านายทำพลาดอีกฉันจะหักเงินเดือนนายแล้วเอาไปซื้อข้าวให้หมูกินซะเอาไปตากแห้ง
มิดบอล อันไหนไม่มีเหรอ
ฮะ
มิดบอลใส่ถังไหนหรือว่าไม่มี
มีทบอลเอาไปตากแห้งเลยตอนเราบดเนื้อมาแล้วก็ไอ้นั่นเสร็จอ่ะต้องเอาไปตากแห้งทุกชิ้นเลยเอาไว้เสร็จก่อน
วางตรงไหนวะตาแห้ง
นี่ไงอยู่ที่ตู้เนี่ยนี่ตู้อยู่ตรงเนี้ย ตู้ตากแห้งแล้วก็ห้องนี้ด้วย ห้องเนี้ยมันจะขึ้นเขียวๆมา
อ๋อโอเค
นั่นแหละ
รถมันบั๊กเหรอกดถอยหน้าแบบเดินหน้าแล้วมันถอยหลังให้
<laughs> มึงมองว่าด้านหน้าเป็นด้านหลังหรือเปล่า
ไปปรับ
ไม่
มึงไปปรับเป็น invert หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่นะ
ไม่นะ
เอาผมมาที่กูเลยลองมาลองว่าแบบกูมันติดเหี้ยอะไร
ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกูขอเอาหมูไปขายก่อน ตอนนี้หมูมันราคาขึ้น นั่นแหละปั่นดีมากฉันขอดูงานนายก่อนละกันไม่ไว้ใจเลยเดี๋ยวแม่งเละหมดแน่ๆเลยแม่งทุกอย่างกลายเป็นมีดบอล
เฮ้ย หัวหน้าไว้ใจได้หัวหน้า
นายเป็นเด็กฝึกงานใหม่ฉันไม่เชื่อใจ่เหมือนไอ้โก้มาวันแรกเอากระสุนยิงหัวหัวหน้าเลยกับปืนลั่นกระบาลใส่หัวหน้าเลยมันโหดร้ายแค่ไหนดูดิ
นี นี่ไง หัวหน้าไว้ใจผมได้ผมเรียนจบสูงผมจบด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์ไม่ได้ทำให้คน มีวุฒิภาวะมากขึ้นถ้ามันทำงานไม่เป็นน่ะ เคยเห็นไหมความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดอ่ะ
หัวหน้าปอเอกผมมันช่วยได้
ไม่ ดีไม่เหมือนไอ้โก้ตอนนี้ขับรถเล่นไปไหนแล้วเนี่ยไปไหนแล้วเพื่อน เดี๋ยวไปหา <laughs> ยังจอดตายคาปั๊มอยู่โก้
ไม่ออกมาออกจากปั๊มแต่มันติดที่อะไรไม่รู้ดิ
อ๋อติดกด R ดิกด R กด R
กด R ที่รถอ่ะกดละ
กด R อ๋อแป๊บนึงขอไปขายก่อน
เหมือนเดิม
กูจะไปดูสิเกิดอะไรขึ้น จอดขาย
ปึ๊บ
ดูสิวันนี้ได้เท่าไหร่ ได้ทั้งหมด 5,300 เชี่ย
เอ้ามันเต็มแล้วอะไป
ฮะ
เจ้านายมันเต็มแล้วเจ้านายลังใส่เต็มแล้ว
ถ้ามันเต็มแล้วอ่ะนายเห็นตู้ที่มันขึ้นเขียวๆมาหรือเปล่า
ฮะตู้เขียว
ที่มันเป็นโครงอ่ะที่มันยังสร้างยังไม่เสร็จอ่ะ
ๆใส่ได้เหรอ
ใส่ไม่ได้แต่ว่า <laughs> กูแค่จะบอกว่าเรากำลังจะเริ่มโครงการสร้างตู้เพิ่ม โดยการต้องไปซื้อเหล็กมาประกอบนั่นแหละมึงเห็นไหมว่ามันจะขึ้นมาว่าให้ใส่ไม้หรือว่าใส่เหล็กเพิ่มเข้าไปอ่ะ
อ๋อเห็นเห็นเห็น
ใช่นั่นแหละแล้วมึงกด M ดูตรงที่ Hardware Store อ่ะ อันนั้นคือร้านขายเหล็กมันจะอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืมแล้ว General Store นี่คืออะไร
มันเป็นร้านขายอาหารสัตว์หรือว่าขายสัตว์เลี้ยง
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยว ผมจะกลับไปรับคุณทีหลังนะขอไปดูไอวีนนี่ก่อนมันเป็นอะไรมันมีปัญหาอะไร
รถมันติดคำสาปเหี้ย
<laughs> รถติดคำสาปอะ คำสาปมันไม่ได้อยู่ที่รถมันอยู่ที่คนขับโอ้ย
เออ มันลอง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 
ไหนโก้ อยากจะเห็นเหลือเกิน
มึงเห็นกูปะในแมปที่แถบแก๊สอะ
เห็น เหลืองเหลืองมันขึ้นมาอยู่ไหนวะ
นั่นแหละ น่าเห็นปะเห็นกู
ไหนวะ
นี่เห็นเสื้อแดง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 
อ๋อเสื้อแดง
มาลงมาลงมาลงมาตรงนี้
นี่เห็นแล้ว ไหนวะ
ไอ้เหี้ยพอถือปืนนี่คุณโอเล่นพับจี
โก้
รถมีปัญหาครับ
มีปัญหายังไงครับ มึงลืมสตาร์ทรถใช่ไหม
คือสตาร์ทแล้วเมื่อกี้กด F แล้ว ใช่ปะ เนี่ยมันถอยหลังไอ้เชี่ยเมื่อกี้เออพอมึงขับไม่หายเว้ย เมื่อกี้กูขับกด
จะ
F แล้วถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
หัวหน้าครับถังเต็มหัวหน้าถังเต็ม
กูปวดหัวจริงๆเลย ไอ้พวกลูกจ้างไม่ได้ความนั่นน่ะดูดิเงิน 5,000 ได้ตังค์มา กด ESC
ไปซื้อรถได้ไหมอยากซื้อรถ
เชี่ย
ซื้อรถมึงจะเบิกเงินไปแว้นเล่นใช่ไหมฮะ
ใช่ เนี่ยอยากได้มอเตอร์ไซค์แบบสักคันป่ะ เนี่ย
ได้ผมจะให้งบคุณกันคนละพันไปซื้ออะไรก็ได้ถ้าเกินพันกูจะฆ่ามึงแล้วก็เฝ้าศพมึงเอาไว้สักวันหนึ่ง ซื้อรถอะไรก็ได้โก้1,000มึงหาเลยแคชเชียร์ ไหน
ก็เอาที่มีประโยชน์
มีปัญหาอะไรกับเนื้อหรือครับ
อ้าวใส่ไปแล้วเหรอวางแล้วเมื่อกี้
นี่ไงตรงนี้ เยี่ย
โอเค
ซื้อรถอีกสักคันก็ได้ให้ไอ้เบสขับ เยี่ย
800
สุด800อะโก้รถอะไรอะ
รถ รถอะไร
ATV หรือเปล่า
กระบะ กระบะปะกระบะ
กระบะ
ขนเนื้อได้ไง
อ๋อ
800ป่ะ
ใช่ใช่ กูมีแล้วก็จริงแต่ว่าถือว่าเลือกรถได้ดีมีประโยชน์ดีดีดี เอ้ยอาหารหมดว่ะ เดี๋ยวไปซื้ออาหารก่อน
ไว้กูไปซื้อให้
ซื้อมาสัก
ทำไมมันทำงานจริงเลยวะ
ห้าก็ได้ <laughs> ฝึกไว้ก่อนยุคนี้เผื่อได้ใช้จริง
ไม่เลือกงานไม่ยากจน
ร้านอะไรวะ เจเนอรัลวะเจเนอรัลวะ
General เผื่อจะได้ใช้จริงในอนาคต
โอ้ยกูบักชิบหายตกหลุม ไอ้กูตกหลุม ไอ้ไปกูตกหลุม
อ้า วรถกูคว่ำ ไม่นะ
และกูมาโผล่ที่เดิมชิบหายไปเออ
แล้วรถเป็นไรไหมกู
คว่ำเลยเมื่อกี้ รถคว่ำแล้วแบบจมไปในดินไม่รู้รถหายไปไหนแล้ววะ
รถเป็นไรไหม อ๋อ เฮีย
เดี๋ยวกูไปหาแป๊บเมื่อกี้
โก้ รถคว่ำแล้วรถจมไปในดิน
กูจมไปในดิน
ธรณีสูบ
อะไรวะน่ะ
จะทำอะไรกับฟาร์มฉันน่ะ
เดี๋ยวกูกลับไปซื้อให้
ไม่เป็นไรกูซื้อมาแล้ว คือถ้าเกิดรอมึงไปซื้อหมูคงตายแล้วแหละไอ้ตอนเนี้ย แล้วเจอรถกระบะยัง
เจอแล้ว
ดี นึกว่าจะไปกับสายลมซะแล้ว โก้ไปซื้อเหล็กมาเลยซื้อเหล็ก
ร้านในฮาร์ดแวร์ปะ
ฮาร์ด คือตอนนี้เนี่ยกูทำกังหันลมแบบเติมน้ำหมูอ่ะแบบอัตโนมัติแล้วด้วย แล้วตอนนี้กูจะทำแบบที่ใส่อาหารหมูอ่ะแบบอัตโนมัติอีกอันหนึ่งด้วย มันจะได้ไม่ต้องมาซื้ออาหารแบบเป็นกระสอบอยู่แล้วรถคันเก่ามึงจอดเอาไว้ไหนนะ
จอดไว้ตรงร้านขายรถอะ
ให้ไอเบสขับเดี๋ยว
อืมรถคันไหน
รถคันเขียว
เกมนี้แม่งเกินขับรถหลักฟิสิกส์ไอ้เหี้ย
ฟิสิกส์มันดีงามพระรามเก้านะครับโคตรยากเลย ตอนนี้ทำอะไรอยู่เบสปั่นเนื้ออยู่เหรอ
แล้วหัวหน้า
เสร็จแล้ว
ไส้ไส้กรอกกูได้เติมแล้วเนี่ย
<laughs> ดีต่อไปเราจะสอนการใส่อาหารให้หมูกิน มานี่เลยตรงที่โรงนาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือแค่อีกอันนึงอ๋อมันต้องตากก่อนใช่ไหม
โรงนา มันต้องตากก่อนด้วยกูจะสร้างรางใส่ซื้อเหล็กมามันต้องเยอะ ซื้อเหล็ก125คอนกรีต50เหล็ก125ต้อง2อันอ่ะ
150
2อัน
150ได้ปะที่เหล็กมา150นะ
ซื้อเหล็ก150ใช่150คอนกรีตอีก50
1,750แล้วไป
อนุญาตให้เบิก
โอเค
<laughs> 2 3
อ๋อ คือถ้าเนื้อมันบูดมันปั่นไม่ได้ใช่ไหม
มันมีเนื้อบูดด้วยเหรอ
ไม่รู้เห็นเนื้อมันอันหน้าบ้านมันช้ำอะแล้วพอโคมาบดมันบดไม่ได้
อ๋อไม่มันจะมีเนื้อกวางกับเนื้อหมูอยู่ซึ่งเนื้อกวางเอามาปั่นไม่ได้
อ๋อเอาข้างหน้านี่คือเนื้อกวางเหรอเนื้อหมู
ใช่มันจะมีเนื้อแบบสีแดงกับเนื้อแบบสีออกชมพูอ่ะ สีชมพูก็คือมันปั่นได้ไงสีชมพูปั่นได้สีแดงปั่นไม่ได้
อืม เข้าใจแล้ว
ไอ้คนมันหลงไปไหนแล้วเนี่ย โก้อยู่ไหนเนี่ย
หลงป่าแล้วเจ้านายโดนสมิงแดงแล้ว
<laughs> ท่าทางจะ ปั่นป่วนอยู่เนี่ย มาแล้ว เหล็กกูมาสักค่ำเลย <laughs> ดีเดี๋ยวดีพร้อมเดี๋ยวขอไปคนเนื้อก่อนโก้ไปเราไปนอนก่อนดีกว่า กลางคืน
ไปนอนเต็นท์ก็ได้อยากนอนชิล
ดีมากโก้ดีมาก
ป่า
ใจดีแค่ไหนผมให้ลูกจ้างขึ้นมานอนข้างๆผมเลยเนี่ยเป็นไงโคตร friendly ถือว่าเพิ่มความสนิทสนมระหว่างลูกจ้างกับนายจ้าง
อย่างนั้นผมก็ปั่นเนื้อหมูให้หัวหน้าทั้งคืนนะ
ดี ดีมากแล้วก็จะไปซื้อกระติกเพิ่มด้วยเพราะตอนนี้เนื้อมันล้นและเนื้อมีโคตรเยอะ วันนี้วันใหม่และไม่รู้ว่าวันนี้เนื้ออะไรขึ้นราคาต้องไปดูไปเดี๋ยว อาจจะเป็นเนื้อหมูเนื้อวัวก็ได้
ไหนวะทำไมหมุนไม่ขึ้นอ่ะ
เนี่ยหมุนไม่ <laughs> มีปัญหาเดียวกับไอโก้เลยหมุนตรงบ่อน้ำเนี่ย
โง่ครับ มันหมุนยังไงวะนะครับหมุนยังไง
ดูผมนะครับดูผมนะครับหมุนไปทางซ้ายครับทางซ้าย ควงเมาส์อ่ะนี่เห็นไหม
คือทวนเข็มนาฬิกานะ
yeah
อ๋อ
นั่นไงคุณจะได้มา1 EA แต่ว่ารู้ไหมว่าผมสร้างที่เติมน้ำแบบอัตโนมัติแล้ว
มันปาทางใส่เพื่อนนะมันปาได้ไหม
โอ้คุณไม่ได้ถามผมว่าเหนื่อยเปล่าเลยสินี่ตรงเนี้ยเราสามารถกด E ตรงเนี้ยเพื่อเติมน้ำไอ้นั่นได้อยู่ในถังเนี่ย
วันนี้จานแดงอ่ะ ถือไปด้วยไอ้แดง
อะไรนะอะไรนะฮะอะไรนะ
ช่วยด้วยช่วย หัวหน้าไม่ได้ยิงผม
ผมอนุญาตให้ยิงกันด้วยกระสุน10 นัดใครตายคนนั้นรอเกิดละกัน
อาจารย์แดงใจเย็นอาจารย์แดง เก็บไว้ยิงผีบ้างเก็บไว้ยิงผีบ้าง เปลืองกระสุนเปลืองกระสุน
ไม่เป็นไรผมอนุญาตแล้วตามสบายกูไปซื้อของก่อนดีกว่าผมซื้อกระสุนรอไว้ก่อนแล้วกันนะ
อ้าโดนยิงขาอ่ะช่วยด้วย
ยังไม่ตายเหรอเนี่ย นี่ซื้อถังไว้เตรียมแบกของเยอะๆเลย คนงานมาเยอะ
แต่ปืนพกระยะไกลมากเลย
ปืนไรเฟิลอาจจะยิงแรงกว่านะยิงแรงมากเลยปืนไรเฟิล
แต่ระยะไม่ดีป่ะ
ระยะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกเหรอไอ้โก้เอาอีกเหรอ
<laughs>
มันเคยดูหนังคาวบอยป่ะ
มึงจะฆ่ากันอีกแล้วเหรอ
<laughs> บอกลูกยางคนแรกเร็วหัวหน้ามันจะล้างเคส
ชิบหาย
แล้วเงินที่มีเราต้องไปซื้ออะไรเอามันยิงหัวหน้าหัวหน้ามันยิง
ตามสบาย อย่าลั่นมาโดนกูก็พอ คนเนื้ออยู่ เฮ้ยเฮ้ยเบาๆเบาๆโอ้ยิงอะไรกันแบล็คกาวคือกูไปยิงตรงอื่นไหม โอ้ยเอ้ยอย่าไปยิงกันแถวนี้ เฮ้ย เหี้ย
เฮ้ย มันเอาอะ
เมื่อกี้หัวกูเกือบลั่น
จุบไม่ได้
กดชุบไม่ได้ กดไม่ได้
กดไม่ได้อะ
ต้องให้ หัวเซิร์ฟมาชูอะ
ต้องให้กูชุบแน่ๆเลย
เออ
ลองดูเลยได้ปะ
นี่ไงได้กดได้ชุบ <laughs> แม่งเอ้ย มาละ
ต้องอันนี้ต้องทำอะไรต่อ
กูจะฆ่าอีกคนด้วยเนี่ยเดี๋ยว ชนรถกู ชนรถกูโก้ฮะ เดี๋ยวนะนี่อะไรเนี่ยไม้แพลง อ๋อใส่เหล็ก
ซื้อวัตถุดิบแล้วมาทำอะไรนะ
ใส่เหล็ก18นี่หว่าตรงนี้
อันนี้คือทำอะไรอยู่เนี่ยลงไก่เหรอ
ใช่ไม่เป็นไอ้นั่นเป็นที่ตากเนื้อเพิ่มเลยตอนนี้เราต้องมีที่ตากเนื้อเพิ่มหน่อยละ ไม่พอ
คืออะไรที่ทำนี่คืออะไร
อ๋อ
อันนั้นคือที่ตากเนื้อแห้งไงกู ที่ตากเนื้อ อันนี้ใส่เหล็ก
แล้วเราต้องปิดไหมเราไม่ปิด
เดี๋ยวนะมึงซื้อเหล็กมาเท่าไหร่นะโก้
เหล็กมา150
อ๋อ150โอเค
อ้าวรถ
ได้
มัน
ก๊อปไหนแล้ว
125ไม่ได้ไงก็ต้องซื้อ150
ใช่ใช่
ตัดไม้ใช่ไหมเห็นได้ยินเมื่อกี้บอก
ใช่เลยตอนนี้เราต้องการไม้แต่พวกนายฆ่ากันอยู่เนี่ย
ต้นไม้ตรงไหนอะต้นใหญ่เนี่ยนะ
ตัดต้นไหนก็ได้แล้วก็เอารถไปขนไม้อะรถไปขนไม้
มันขนได้กี่ซุงอะซุงเดียวเหรอ
มันขนได้ ซุงเดียวที่เราขนนะแต่ว่าเราเอามาใส่รถอะเอามาขน แล้วก็ไปตรงที่โต๊ะเลื่อยไม้อยู่ไหนกันเนี่ยเดี๋ยวเอารถไปรับ ไหนวะ
เนี่ยใกล้ๆเนี่ยเห็นปะ
เดี๋ยวเห็นแล้ว เนี่ยเวทมันก็ นั่นแหละเอามาวางไว้ท้ายรถเลยเก็บไม้มาท้ายรถ แล้วก็ต้องเอาไปเลื่อยไม้นั่นแหละวางไว้
ได้เลย
ชิดๆกัน ดี
มันใส่ได้สูงสุดกี่อย่าง
มันใส่ได้เรื่อยๆเลย จนกว่ามึงคิดว่ามันจะยัดไม่ได้แล้ว รถ
เออว่ะเต็มแล้วไปเลย
เจอแล้ว <laughs> เจ้าของวิ่งมาเอารถที่ลูกน้องทิ้งเอาไว้ เชี่ยจริง
ต้องหักเงินเดือนแล้วหัวหน้า
ต้องหักเงินเดือนแล้วอ่ะหักไม่ได้
กูไม่ใช่มนุษย์ที่ขับสองคันได้มึงบ้าเหรอ
<laughs> มึงก็ควรจะเอารถกระบะไปเก็บไว้ที่บ้านแล้วก็วิ่งกลับมาเอาอีกคันหนึ่งสิ
ไม้ถึงไม้ ตั้งไว้ตรงที่เลื่อยนะ
นะฮะ
โอเค ตั้งแบบเนี้ย
เสียงอะไรวะ
ไม่เอา
ยกด้วยดิกู
รับผิดชอบเอง
เป็นการทักทาย นี่คือการฝึกความต้านทานจิตใจ ว่าจะมีความอดทนได้มากแค่ไหนเข้าใจไหม
เออ
ไปไหน ไอ้โก้ จะไปไหน ออกมาไปเรื่อยไอ้นี่มันใหญ่จังวะเนี่ยกูจะทำที่ใส่อาหารแบบอัตโนมัติเนี่ยโคตรใหญ่เลยเทอะทะ เชี่ย เยี่ยม50
ยังไงได้แล้ว ไม้เนี่ยเอาไปวางในตู้ได้เลยปะ
ไม้น่ะเอาไปใส่ใช่เอาไปวางไว้ตรงที่ตู้อ่ะกูใส่เหล็กเอาไว้ครบแล้วเหลือแค่ใส่ไม้เข้าไป คราวนี้เราก็มีที่ตากเนื้อเพิ่มแล้วแล้วก็ว่าจะทำไอ้นั่นด้วยที่ใส่อาหารเพิ่มอ่ะให้กับสัตว์อ่ะทำไอ้นั่นอ่ะ มันต้องใช้ไม้เยอะด้วยเดี๋ยวไปวางโครงล่างให้ตอนนี้กูมาซื้อเหล็ก ทำไอ้นั่นอยู่เป็นแท้งที่ใส่อาหารแบบอัตโนมัติแหละ
ไม้เฟ้อตอนนี้
ไม้เฟอร์ดีไม้ต้องการโคตรเยอะเพราะมันต้องสร้างนี่มันใช้ไม้นี่เป็นร้อยชิ้นนะเผลอ
นายไม่ต้องห่วงมีช่างไม้อยู่ทั้งคนเจ้านายอีย่าไปกลัว
ๆด ไม่กลัวแต่กูกลัวพวกมึงจะยิงกันนี่แหละ
<laughs> บอยแดง
ไม่ได้ทำงานกัน
เฮ้ยไม่มึงไม่ได้คนโหดร้ายหรอมึงอะเสี้ยม
ไม่ใช่กูโดนไล่
ใช่เหรอ
อะไรวะเนี่ย
มึงอะเสี้ยม
ฟิว 200 อ๋อ
ใช่เหรอ
เสี้ยมกูยิงอยู่แล้วมึงอะยั่ว มึงมันยั่ว
ว่า เราไปเปลี่ยนเกม Battle Royale กันไหมแล้วก็ฆ่ากันแบ่งฝ่ายกันหน่อย ให้อยู่กันคนละทีมด้วย นี่ไงกูวางโครงเอาไว้ในโรงนานะก็คือหยิบไม้มาใส่อ่ะมันเป็นต้องใช้ไม้16แผ่น โรงใส่
โอเคเหลือเฟือ
ต่ออันนะกูวางไว้สัก8มั้งสัก8 9อัน แล้วก็ที่ใส่น้ำด้วยก็คูณเข้าไปอีกมีคนงานมาช่วย <laughs> วางยับเลย <laughs> เหมือนแบบโอ้ จะได้ช่วยกัน เย่
เอาละตู้เสร็จแล้ว ไหนนะวางตรงไหนนะข้อหมูเหรอ
ใช่ในคอกแล้วก็ย้ายสัตว์มันออกมานะ
มันเข้ายังไงก่อนเนี่ยทางไหนวะ
มันจะมีเป็นรั้วไม้รั้วไม้นี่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 
เอา เอางี้มึงเปิดประตูเดี๋ยวเข้าไป
นี่กด L เปิดไฟฉายด้วย
เออเออ
แล้วก็ใส่นั่นแหละ ใส่ตอนนี้ใส่ไป8
กูลูกไก่รุนมากเลย
คือหลุดตอนนี้นี่จับโคตรยากอะกลับคืนสู่ธรรมชาติเลยทีเดียว
หัวหน้าเปิดประตูลูกน้อง
<laughs>
เฮ้ยแดงทำงานดิ
เชิญครับท่าน
กูเปิดไฟรถกูมองไม่เห็น เอะอะไรก็ด่าอีกอะ
เรื่อยๆไหมเอาให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยไปนอน
ข้างในด้วยปะเนี่ย
ข้างในด้วย
โอ้โห
<laughs> บอกแล้วว่าเยอะไม้ไม่อาจจะพอนะเนี่ย
เชื่อเลยหมดป่านี่แน่นอนพรุ่งนี้เช้า
ใช่
ไหนวะไม้ไหนแล้ววะ
เย้ย
เฮ้ยอะไร
ไอโก้
เปิดไฟให้ไงบอกว่ามันมืด
อ๋อเห็นพุ่งมาซะแรงเชียวนึกว่าจะฆาตกรรมเจ้าของฟาร์มแล้วแบบว่าเผลอชน <laughs> โก้เงาอ่ะเปิดเพลงในวิทยุเนี่ย
มันคึกคืนอ่ะบรรยากาศนะ
คึกคืนอ๋อให้มันคึกคืน
หมดยังวะ
อันนั้น เรียกม้าโก้เรียกม้า จุกกู้จุกกู้อยู่
เรียกว่าสัญญาณรถเนี่ย คนรถ
<laughs> เดี๋ยวนะมึงคิดว่ามึงวิวิทแล้วรถจะมาอะไรเงี้ยอันนี้กูว่าหลอน
ดูแฮร์รี่พอตเตอร์มากไป
เสียงมัน กดแบบล็อกรถไงมันคล้ายๆกันเลย
อ๋อ วิวิทแล้วรถมานี่ก็เชี่ยนะไม่น่าใช่นะโก้นะ
ไอ้เหี้ย
ไปนอนก่อนนะ
ยังมีอยู่
อ๋อ
ชุดสุดท้ายแล้ว
โอ้โหเพลงเศร้าแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเพลงครับ
คือเฟงแบบ <laughs> คุณหมดอารมณ์ทำฟาร์มเลยอยากไปงานศพ
<laughs> เพลงเดียว
ไอ้เหี้ยเศร้าเกิน เกินหมดละ
เนี่ย
กูไม่อยากนอนแล้วกูอยากเต้น
<laughs> อยากจะลุกขึ้นมาเต้นแล้วอ่ะ เชี่ย
มึงควรจะเพิ่ม emote เต้นอะ
กูก็ว่างทั้งคืนอยู่หรอกนะแต่กูก็ง่วงอยู่ด้วย ความสนุกจบแล้วนายจ้างง่วง ไปนอน มึงจะนอนบนเตียงดีๆหรือมึงจะนอนบนพื้นไอ้โก้ไอ้เบสมันไปนอนแล้ว เชิญครับนายท่านเปิดประตูให้เลยเนี่ย อย่างเหนื่อยเล่นกับพวกมึงเนี่ย